รศัพท์หรืออะไรนั่งคอมหรือทำงานในออฟฟิศนะเราจะก้มอย่างนี้ถูกต้องไหมเราต้องก้มอย่างนี้แล้วก็ สรีระของเรามันก็จะโค้งไปตามท่านั่งทุกวันทุกวัน ฉะนั้นวิธีเปลี่ยนแปลงครับเวลาเดินเราก็ต้อง <laughs> เหมือนนักฟุตบอลใช่ไหมนักฟุตบอลเขาจะปรับสภาพในการเดิน เนี่ย ดึงขึ้นอย่างนี้เลยครับแล้วก็ฝึกเดินเอา คือมันเป็นพฤติกรรมของการนั่งครับการผมก็เป็นเหมือนกันนะผมนั่งแล้วก็เหมือนคันเบ็ดเลย <laughs> หลังเรามันโก่งมากในช่วง35คือเราปล่อยพฤติกรรมเราไม่ได้บังคับมันเราก็ปล่อยให้เรานั่งแบบสบายๆเวลานั่งก็ เห็นไหม เวลาเดินก็อย่างนี้มันก็เลยทำให้เราไม่มีพลัง เราก็ปรับเรานิดเดียวก็คือปรับให้มันเชิดเหมือนทหารเขาเดินนะครับอย่างนั้นเลยครับแล้วมันก็จะมีพลังเข้ามาในตัวเราให้เราเป็นคนที่ มีไฟ <laughs> มีไฟมีรู้สึกดูแล้วมั่นใจ บุคลิกมันเปลี่ยนไปให้เราดูแล้วมั่นใจนะทุกคน <laughs> ดีไหม แล้วก็หรือเรา